เดี๋ยวเฮ็ดหยัง ล็อกเฟืองบ่
อืม
โอ้ยออกขี่ม้ามันสิอยู่บ่ เอาเชื่อม โม่ปัญญา โม่ปัญญาไอ้งัว รอบที่แล้วมัน มันโหลดบ่นี่ดอกจอกโหลด
อืม แตกมันเบิดเลยถ้ารอบนี้ ถ้าออกแล้วรอบนี้ถ้าแตกอีกก็ต้องเปลี่ยนลูกไหม
อืม
ต้องซื้อรุ่นของมันพร้อม
ก็ซื้อดอกจอกมา
ซื้อดอกจอกมาตัวนี้มันล็อกไว้เบิดแล้ว ไอ้จานไอ้ใบสีเนี่ย
ถอดมาได้แล้ว
กี่ขั้นเฮ็ดแล้ว
ขานเฮ็ด
ซื้อแม่งไม่มาใส่เลย
อืม
ไอ้มันเป็นเฟืองท้ายนิสสันวีเอ็มบ่กี่บาทหรอก
อืม
พันสองพันก็สิได้อยู่แล้ว มันเบิดมันตกรุ่นแล้วรุ่นเนี่ย
ง่ายขึ้นครับง่าย ตั้งแล้วเป็นใบ
ง่ายบ่ได้ ง่ายเดี๋ยวขี่เข้าไปในลูกปืนตัวนั้นอีกง่ายอีก
บ่ ความหมายเวลาประกอบอะ ใบมันถอดไปใช่อ่ะ
ใบมันถอดอยู่พุ่นอยู่
อ๋ออยู่บังลาดมันน่ะ
ลาดยาง ลาดยาง
บิ๊กเอ็มมาเนี่ย เฟื่องไทยอ่ะ
เครื่องไทยน่าจะเป็นของ Big M เพราะว่า เอ็น วัน
อืม
เอ็น วัน เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น เอ็น วัน
โยนไปทั่วไปทีบเลย
โอ้ยเสียไป
พ่อหรอบ่ ฮะ
บ่
เออ
น้ำมันมันล่ม
ป้าไฟตัดโปรเกียนวะ
กูนี่แหละ
เอาไว้เห็นหยังขอมัน
อ๋อ
บ่มีประโยชน์
เอาออกให้ยังเสียเวลาเฮ็ด
เอ้า แต่ก่อนอยู่คิวเมียกวะ
บ่อยู่มีอยู่เสียแจก
เอ้าอันนี้ก็มิกคือกันมิกหญ้า
ไล่แจก
ถุงมือไปใส่แล้วนะ ฮะ
ฮะ
ถุงมือเขาใส่
ตัวนี้มันน่าจะเป็นเหล็กเหนียวกันมั้งเหล็กเหนียว
ใส่
ตัวนี้ ลอกแมงตายเบิด ตายใส่กันเบิดหรือบ่
ให้มันหมุนได้แล้วไอ้ใบสีเนี่ย
ให้ไอ้หมุนแต่บายสี
แต่มันปั่นแค่ตัวบน
แมน
เพื่อปั่นตัวบนเพื่อเป็นใบครับใบ ปั่นหญ้า ตอนนี้
มันน่าจะเป็นเหล็กเหนียว
กลับมาทำเกษตรเต็มตัวแล้ว ขับรถโม่หญ้า
มันน่าจะเป็นเหล็กโลด
ไม่ต้องขับแล้วรถโม่ปูน มาขับโม่หญ้า นิสสันนิสสันบีบิ๊กเอ็มโอ้ เขาเรียกอะไรนะ โฟวินเกียร์โฟวิน เครื่องสองพันแปดเลย เครื่องรถตู้ เก่านอก โอ้แพงเลยตัวนี้ คือบ่ขอขี่จักเทียนะมันจะเห็นบ่
สิไปคว้าจังได้เชื่อมรอบเดียวให้มันเต็มเลยสิไปคว้ามันเฮ็ดหยัง ไล่ญาติให้มันเต็มมาเลย หึ สิไปคว้ามันเฮ็ดหยัง
สิฮู้บ่มองใด
เบิ่งก็จักแล้วว่ามันเต็มนั่น เพนี่เพนี่แล้วแล้ว แต่นี่มันทันได้เชื่อม
โอ้เล่เบียนไหม เบิ่งหน้าว่าแม่นลัมโบ้วะ สร้างใหญ่เฮา เอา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  ใส่ของผิดประเภทแล้วเนี่ย เนี่ยตัวปั่นเฟือง เผา ใส่เผาตั้ง
แตกบานนี้คือละเอียดเลย ดอกจอก
เลยหมูเป็นหยังบ่น่ะ
เดหมูว่าเป็นหยังสะอาด
บ่
แตกด้วยดอกจอกเดหมูเฟื่องบายสีบ่มีปัญหา
อืม
มีนิดหน่อย
หน่อยเดียว
น้ำตาลดนิดหน่อย อืม อีกบายสีผมมียังไง
เป็นหยังก็จับลวดจังซั่นนั่นน่ะ ฮะ
เต็มไปเลย
โลดบาทนี่มันก็ต้องซื้อ ตรงรุ่นมาแล้วบาดนี้ ท่านได้มั่งออกเฮ็ดใหม่มาเด้
เออก็ซื้อตรงรุ่นล่ะ จักอยู่
อันนี้บ่แม่นเฟืองสี่หนึ่งบ่นี่ที่บัดนี้ ฮะ สิบสี่หนึ่งบ่
สิบสิบเอ็ดไอ้สามสิบเอ็ด
ฮะ สิบสามหนึ่ง แม่นบ่ คือหลายแท้วีมัน ข้างเดียวบ่นะ ล็อกข้างเดียวบ่
อันไหนล็อกตัวไหน
เนี่ย
ล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ด
สี่
สี่ด้านเลย มันไล่ออกมามันผมเต็มไปหมดเลยเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ปั๊มน้ำโอ้โห รุ่นเดียวกันเลยครับใส่อยู่ แผ่นปูน รุ่นเดียวกันครับใส่อยู่แผ่นปูน โอ้ย ติดบอลแล้วนะ แดงมาตรงเนี่ย โอ้ อันนี้เครื่องสับอันนี้เครื่อง ผสม นี่เครื่องสับ สมบูรณ์ไปเนี่ยแล้วสมบูรณ์ไป
สมบูรณ์แล้ว ว้าได้
พอแล้วป่ะ
มันเย็นพอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้าตอนมันเย็นแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผม